ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระปิดตาเนื้อชินมา ให้ดูอีกองค์หนึ่ง ซึ่งสำหรับวันนี้เป็นพระเนื้อชินตะกั่ว องค์นี้ผมเข้าใจว่าเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม พิมพ์จั๊กจั่น คือสำหรับข้อมูล อาจจะมีไม่มากนัก เพราะว่าเหมือนกับว่าตลาดไม่ค่อยนิยมเนื้อ ชินกัน มากมายนัก คืออย่างที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าพระเนื้อชินเนื้อตะกั่วแบบนี้เนี่ย ถ้าอายุไม่ถึง 200 ปีเนี่ยแลดู ไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นหากัน เพียงแต่ว่าวันนี้ผมมีข้อมูล ผมมีข้อสังเกตบางอย่างที่ อยากชวนให้ดู อยากชวนให้ พิจารณาไปด้วยกัน คือเดี๋ยวดูกายภาพภายนอกกันก่อนนะครับ ดูที่ กล้องโทรศัพท์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปติดตาม ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง แล้วก็ดูเรื่องของผลสแกนเนื้อโลหะที่ อยากชวนให้ดู อยากชวนให้พิจารณา คือถ้าดูแบบนี้เนี่ยครับ เรากายภาพเราก็เห็นแล้วเรื่องของความเหี่ยวย่น ตรงนี้คือจุดที่ต่อก้านชนวน เราจะเห็นเลยว่าเขาจะต้องต่อแอบแอบริมริมแบบนี้ คือการต่อต้องต่อให้ระมัดระวัง ไม่ให้เนื้อที่เกิดจากการต่อก้านชนวนเนี่ยปิ้นมาทับรายละเอียดของแม่พิมพ์ ครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยผมเคยทำมาก่อนเมื่อเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ ใช้แม่พิมพ์ 2 ชิ้นประกบ แล้วแกะเมื่อเราแกะได้แล้วเนี่ยเราจะใช้การจี้ไฟหรือนาบกับเหล็กร้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อก้านชนวนตรงนี้ นี่ครับ ถ้ามองดีๆเราจะเห็นร่องรอยของแม่พิมพ์นะครับ อยู่ด้านนี้ ถ้าดูด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นรอยต่อแม่พิมพ์ ชัดเจน คือการที่มีแม่พิมพ์แบบนี้เนี่ย ก็ บอกได้เลยว่าพระจะต้องมีเยอะพอสมควร เพราะว่าการขึ้นงานสำหรับการ เทหล่อเนี่ยก็ จะทำได้ง่ายได้เร็ว คือการมี ร่องรอยแม่พิมพ์แบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราทราบว่าเป็นแม่พิมพ์2ชิ้นประกบ แต่ เราต้องมาดูเรื่องของความสมเหตุสมผลของการจัดสร้างอีกทีหนึ่ง นะครับบางท่านนี่ก็พอบอกว่าเป็นพระปิดตาที่ใช้แม่พิมพ์2ชิ้นประกบเนี่ยก็ร้องว้าแล้วนะครับ มองว่าไม่ใช่พระที่เป็นการ ปั้นหุ่นเทียนขึ้นทีละองค์ คือผมเองเพิ่งจะได้เห็น การใช้ แม่พิมพ์ยางนะครับเวลาที่เขาแกะเนี่ยเรื่องของ ลวดลายเรื่องของเส้นเนี่ยก็จะคมก็จะม้วนขอดเข้าไปได้เพียงแต่ว่าเขาจะต้องรอให้ ขี้ผึ้งหรือหุ่นเทียนเนี่ยเย็นตัวดีจริงซะก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ แบบเนี่ยครูดกับตัวหุ่นเทียน นะครับก็คือถ้าสำหรับการทำปลอมเนี่ยก็ทำได้คมแล้วนะครับเพราะว่าไปเห็นของจริงมาเนี่ยก็คมก็ม้วนเลย ครับผิดจากการที่ใช้แม่พิมพ์ ปูนแบบที่ผมทำเมื่อ30ปีที่แล้วแบบนั้นเนี่ยการม้วนการขอดเข้าไปเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่ามันจะคูดที่ตัวหุ่นเทียน นะครับเนี่ยดูภายนอกก็เห็นร่องรอยความ เหี่ยวย่นนะครับผิวความเป็นธรรมชาติของผิวที่เราเห็นได้ แบบนี้ดูดีดูเป็นธรรมชาติครับ แล้วพระเนี่ยแห้งมาก นะครับถ้ามองให้ดีนะครับพอดีในนี้ไฟ จัดก็เลย อาจจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าถ้าเห็นพระองค์จริงนะครับจะเห็นว่าพระมีความแห้งมาก นะครับแล้ว ตลาดไม่นิยม เนื้อตะกั่วเนื้อชินแบบนี้ นะครับแต่ว่าหลายๆคนเวลาหยิบพระมาเนี่ยก็จะพูดทันทีว่าเป็นพระเนื้อชินเงิน นะครับซึ่งจริงๆพระเนื้อชินก็คือตะกั่วกับดีบุก เพียงแต่ว่า วันนี้นะครับฝากไว้ว่าการที่จะพูดลักษณะแบบนั้นน่าจะต้องมีข้อมูลและ บางคนก็บอกว่าเป็นสำริดเงิน ครับเก่าๆแบบนี้หน่อยบอกว่าเป็นสำริดเงิน ซึ่ง ก็ ฝากไว้นะครับว่า สมัยนี้ ต้องมีข้อมูลเพื่อจะได้ให้ท่านอื่นเนี่ยทราบข้อเท็จจริง นะครับสำริดเงินคืออะไรประกอบด้วยอะไรบ้าง อันนี้ฝากไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตาม ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็ผลการสแกนเนื้อโลหะกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเรา ขยายดูที่ผิวพระเนี่ยครับ เราจะเห็นร่องรอยความเหี่ยวย่นความเหนอะหนะที่ผิวพระแบบนี้ คือตรงนี้เนี่ยผมให้ดูตรงมือที่ปิดหน้า ก็จะเห็นว่ามีทองคำเปลวเนี่ยปิดอยู่ เมื่อเราสแกนตรวจโลหะนะครับ ก็พบว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองคำขึ้นมาที่ 0.9 คือก็อาจจะเป็นด้วยทองคำเปลวตรงนี้ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสังเกตคือ ทองคำเปลวที่ใช้เป็นทองคำเปลวจริงๆ มีเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่จริง นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่ง ว่าของที่ทำปลอมของที่ทำเลียนแบบกันเนี่ยก็ ไม่น่าจะต้องมา ลงทุนอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ใช้ประกอบการพิจารณา แต่ว่าเรื่องของความเหี่ยวย่นเรื่องของการ ผุกร่อนที่ผิวเนี่ยครับ อยากชวนให้ดู อยากชวนให้ เป็นจุดที่เราเอาไว้พิจารณาได้ คือองค์นี้เป็นพระเนื้อชินตะกั่ว เพราะว่ามีตะกั่วเป็นส่วนผสมหลัก แล้วก็มีดีบุก นะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ทองแดง เปอร์เซ็นต์เหล็ก อะไรแบบนั้นปนเข้ามา แต่ว่า หลักๆคือตะกั่ว แล้วก็ ดีบุก คือการที่พบโลหะแบบนี้เนี่ย การเกิดสนิมการผุกร่อนก็เกิดยากอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการที่เราเห็นสนิม เราเห็นออกไซด์ที่ ผิวของพระเนื้อชินตะกั่วแบบนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่ผ่านกาลเวลา คือถ้าได้มีโอกาสมาหยิบมาส่องเนี่ยจะเห็นเลยว่า ผิวพระเนี่ยแห้ง แห้งมากนะครับ ต้องบอกว่าการจัดเก็บเนี่ยคงเก็บในที่แห้ง เพราะว่าเราไม่เห็น ลักษณะของ ความชื้นมากมายนักนะครับ เราสัมผัสได้ว่าการเก็บของเขาเนี่ยต้องเก็บแบบแห้ง แต่ว่าในซอกอะครับ เราเห็นความเหี่ยวย่น เราเห็นร่องรอยแบบนี้ ดูดีครับ นี่ผมให้ดูที่ขอบด้านข้างนะครับ เราก็เห็นร่องรอยการตะไบแต่งขอบ เพราะว่าเป็นแม่พิมพ์2ชิ้นประกบ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูที่ฐานด้านล่าง คือด้านล่างก็จะมีมือที่มาปิดทวาร เป็นรอยริ้วมือชัดเจน แต่อย่างที่เคยพูดไว้ครับ การจะต่อก้านชนวนของแม่พิมพ์ในลักษณะนี้เนี่ยจะต้อง ต่อแอบแอบริมริม ครับ แล้วก็ต้องต่อให้ประณีตนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเนื้อเทียนหรือเนื้อ ขี้ผึ้งเนี่ยจะ ปลิ้นมาทับรายละเอียดของ พิมพ์ได้นะครับ เขาต่ออยู่ที่ด้านข้างแบบนี้ เห็นไหมฮะ เห็นลักษณะการแทงตะไบของ ก้านชนวนไหมครับ เนื่องจากเป็นพระเนื้อชินตะกั่วเนี่ย การตะไบก็จะง่ายหน่อย นะครับ ไม่ต้องออกแรงมาก นะครับ เราเห็นร่องรอยแบบนี้ ดูดีไหมครับ คือความเหี่ยวย่นความเป็นธรรมชาติตรงนี้ดูดีมากๆเลย นะฮะอันนี้คือรอย ต่อแม่พิมพ์ ให้ดูด้านล่างให้ดูลักษณะแบบนี้ครับ เห็นภาพแบบนี้แล้วลองไปดูเรื่องของ ก้อนลูกรัง ดูเรื่องของสนิมเหล็กที่ผมเอามา ไว้เป็นตัวอย่าง คือเรียกว่าจะเหมือนกันมากๆนี่ครับรอยเหนอะหนะแบบนี้ คือเห็นใน วัสดุธรรมชาตินะครับเราเห็นในก้อนหินเราเห็นในก้อนลูกรัง ลักษณะผิวแบบนี้ครับ ลักษณะความไม่เรียบรอยเหนอะหนะแบบนี้รอย ผุกร่อนรอยคลื่นแบบนี้ครับเนี่ยครับภาพนี้ ลองไปเปรียบเทียบกับ ก้อนลูกรังที่ผมเอามาให้ดู ทำไมมันเหมือนกันมาก ครับอันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้ให้เป็นจุดที่ เอาไว้ดูเอาไว้เปรียบเทียบ เดี๋ยวผมให้ดูที่ยันด้านหลังอีกทีนะครับ นี่ครับสิ่งที่ อยากชวนให้ดูอยากชวนให้ติดตาไว้คือลักษณะ ความไม่เรียบรอยเหนอะหนะแบบนี้ นะครับอันนี้คือ ที่สันของ เส้นยันด้านหลังนะครับ ก็จะมีผิวในลักษณะแบบนี้ คือไม่ได้เป็นเส้นเป็นลำคมชัด แต่ว่าเราจะเห็น เรื่องของความเหี่ยว นะครับเราไม่เห็นความคมของเส้นยัน เห็นไหมครับดูความเป็นธรรมชาติของเขา นี่ฮะรอยเหี่ยวย่นตรงนี้เราจะเห็นริ้วๆเหมือนเป็นรอยตามุ้งอยู่ในซอก เห็นไหมครับ แบบนี้ครับดูดีดูเพลินดูสนุกมากๆเลยสำหรับคนที่ ชอบพระ เก่าพระลึกลับ ครับแล้วเราก็ไปค้นหากันเพราะว่าเรื่องของ ประวัติเรื่องของข้อมูลเนี่ยในส่วนของพระหลายๆอย่างเนี่ยก็ ไม่ได้มีความชัดเจนมากมายนัก เพียงแต่ว่าเรา ดูเรื่องของความเก่า ถ้าเราสัมผัสได้ว่าพระมีความเก่าเนี่ยมันก็น่าเก็บน่าสะสมไหมครับน่าบูชา ซึ่งองค์นี้ถ้าเราดูกายภาพเนี่ยต้องบอกว่า ดูดีครับ ในพระเนื้อใหม่ๆเนี่ยเราไม่เห็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็ทราบดีว่าพระเนื้อชิน แบบนี้เนี่ยตลาดก็ไม่ได้นิยมมากมายอะไร เพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะทำปลอมขึ้นมาเพื่อการพาณิชย์ทำเพื่อมาขายกันเนี่ย ก็จะเกิดได้ยากหน่อย อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เราไว้พิจารณาได้แล้วว่า ของแบบนี้เขาไม่ค่อยอยากจะทำปลอมกันหรอกครับเพราะว่าตลาดไม่นิยม ทำมาขายไม่ได้ขายลำบาก ก็ไม่มีใครอยากทำแล้ว แต่ว่าถ้ามองที่ยุคก่อนยุคเก่า การสร้างพระเนื้อชิน เนื้อตะกั่วแบบนี้ทำได้ง่ายเพราะว่าจุดหลอมเหลวเขาต่ำ ผมเชื่อว่า หลวงปู่ที่สร้างพระแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าสร้างได้ง่ายแล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านไว้ บูชาไว้ป้องกันตัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นสิริมงคล ผมว่าท่านก็ทำได้ง่าย หรือถ้ามีคนที่มีจิตศรัทธา สร้างพระแบบนี้แล้วให้หลวงปู่ท่านปลุกเสก ก็ ดูสมเหตุสมผลอยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องของตลาดเรื่องของการยอมรับหรือเรื่องของประวัติเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนให้เราเห็น นี่ครับเห็นความ ผุกร่อนเห็นความเก่าที่เรามองเห็นได้แบบนี้ไหมครับ สวยงามอยากชวนให้ดูครับอยากชวนให้ติดตามแล้วเราก็ ไปเก็บไปสะสมไปหาแบบนี้ สำหรับเรื่องของราคาค่างวดเรื่องของ มูลค่าทางการตลาดอันนั้นไปว่ากันอีกทีนะครับผมเองก็ ไม่ได้ มีข้อมูลตรงนั้น แต่เท่าที่ทราบคือแบบนี้ตลาดก็ไม่ค่อยได้นิยมกัน นะครับแต่เราสัมผัสได้ถึงความเก่า นะครับดูดีมากๆอันนี้ดูที่ด้านบน ความเหี่ยวย่นแบบนี้พระมีความแห้ง การที่เก็บ ลักษณะการจัดเก็บเขาเนี่ยจัดเก็บในที่แห้ง เพราะฉะนั้นเรื่องของการผุกร่อนเรื่องของออกไซด์ที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นได้ช้า นี่ครับเราเห็นแบบนี้แล้วก็เรื่องของออกไซด์เรื่องของสนิมที่เขาเกิด เขาจะเกิดที่แตกต่างกับ ตัวเนื้อทองผสม แต่ว่าเราสัมผัสได้ครับเราสัมผัสได้ถึงสนิมของเขาสนิมของตะกั่ว ที่ผ่านกาลเวลา ถ้าข้อสันนิษฐานผมเป็นจริง อายุพระระดับนี้ต้องมี 70-80 ปีแล้วครับ ตัวตะกั่วเขาเนี่ยครับเห็นไหมฮะ สีสันสวยงาม ไม่ได้เป็นของใหม่แน่นอน อันนี้ก็ ให้เป็นจุดสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดนะครับ ตัวโลหะที่เจอหลักๆเลยนะครับก็คือตะกั่ว 96.95 แล้วอย่างอื่นที่เจอคือทองคำ 0.925 ทองแดง 0.134 ดีบุก 0.406 โครเมียม 0.1 เหล็ก 0.246 ครับหลักๆที่เห็นเดี๋ยวดูตัวที่ลองๆออกไปนะครับมีทองคำขาว 0.043 มีเงิน 0.074 มีสังกะสี 0.01 มีรูทีเนียม 0.013 มีอิริเดียม 0.03 ครับเราพบแบบนี้คืออย่างที่ผมบอกครับว่าเราดูเราเห็นความเป็นธรรมชาติแบบนี้เราสบายใจ ทองคำเปลวที่ปิด เป็น ทองคำเปลวที่ใช้ทองคำจริงๆความเหี่ยวย่นที่เราเห็นเนี่ยครับเห็นไหมฮะ สวยงามแบบนี้ แล้วเราเช่าหาไม่แพง นะครับถ้าเจอก็เก็บได้เลยครับแบบนี้ ใครที่จะทำพระปลอมแบบนี้ ผมเชื่อว่าเขาไม่ทำหรอกครับเพราะว่าตลาดไม่ได้นิยม เขาคงไม่ทำแบบนี้ออกมา แล้วการที่เรามาดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นความเป็นธรรมชาติ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนหยิบพระแบบนี้มาเนี่ยก็ไม่น่าสนใจ เพราะว่าเรา จะมองข้ามกันทันที ครับถ้าเป็นพระเนื้อชินเนี่ยเราต้อง หลายๆร้อยปีแต่ถ้าพระรุ่น ไม่ถึง200ปีเนี่ยเราถ้าเป็นเนื้อชินเนี่ยจะรู้สึกเฉยๆกัน ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับแต่ว่าวันนี้เรามาดูเรื่องของความเป็นธรรมชาติเรื่องของ การมีอยู่จริงของ พระลักษณะนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะ มีสะสมไว้ แต่ว่า ไม่ได้เอามาพูดถึงกัน นะครับเพราะว่าตลาดไม่ค่อยได้พูดถึงตลาดไม่ค่อยได้ เล่นหากัน นะเพียงแต่ว่าวันนี้ผมมีข้อมูลเรื่องของการตรวจสแกนเนื้อโลหะแล้วก็ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงที่ อยากจะบอก อยากจะนำเสนอว่าเป็นพระที่มีอายุ นะครับเราก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่สะสมเนี่ยครับ จะได้เห็นคุณค่าของพระที่ ผ่านกาลเวลา นะครับ ผมเชื่อว่าหลวงปู่ท่านสร้างด้วยเจตนาดีเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากให้ทิ้งขว้างพระในลักษณะแบบนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ